สวัสดีครับวันนี้ทางร้าน aconz ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้ยังคง เป็นอุปกรณ์เสริมของเครื่องเล่น psvita รุ่น พัน นะครับ ซึ่ง หลายๆคนนะครับยังคงที่จะใช้งานนะครับใช้งานเจ้าตัวเครื่องโมเดลรุ่น พัน นี้อยู่ เพราะว่าด้วยความที่มันมี body นะครับตัว body วัสดุนะครับ แล้วก็คุณภาพของหน้าจอเนี่ยนะครับที่ ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพมากกว่าตัวโมเดล สองพัน หรือว่ารุ่นปัจจุบันที่ psvita ออกมานะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ล่ะ ก็ยังคงมีคนที่ยังไม่อยากที่จะเปลี่ยนไปใช้ตัวโมเดลรุ่น สองพัน นะครับ ตรงส่วนนี้ก็ถือว่า รุ่น พัน เนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ค่อนข้าง ดีนะครับ ตรงส่วนนี้ แต่อุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับ อุปกรณ์เสริมตัวนี้ซึ่งเขาก็ทำรองรับตัวรุ่น สองพัน มาก่อน นะครับ แล้วก็คงจะมีเรื่องของ feedback นะครับสำหรับคนที่ยังมีเครื่องเล่นเกม psvita รุ่น พัน อยู่ ซึ่งเราก็ต้องอย่าลืมนะครับว่า คนที่ยังมี ตัวโมเดลตัวรุ่น พัน ตัวนี้อยู่นะครับ ยังค่อนข้างมีอยู่ในระดับพอสมควรนะครับ ตรงส่วนนี้เขาก็เลยต้องทำเจ้าอุปกรณ์เสริมตัวนี้เพิ่มขึ้นมาสำหรับรองรับตัวรุ่น พัน เพราะว่าอุปกรณ์เสริมของรุ่น พัน เนี่ย จะเริ่ม หยุดทำการผลิตที่จะมาทำการ support กับตัวรุ่น พัน กันหลายหลายยี่ห้อแล้วนะครับตอนตรงส่วนนี้แต่ว่ามีอยู่ค่ายค่ายหนึ่งที่เขาผลิตอุปกรณ์เสริมยังคงที่จะยืนยันนะครับ ยืนยันที่จะทำอุปกรณ์เสริมของรุ่น พัน เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งนั่นก็คือเจ้าตัว Trigger นะครับ Trigger Grip Grip ซึ่งมี ฟังก์ชันพิเศษเลยก็คือเรื่องของปุ่ม L ทู และก็ R ทู เพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่า grip ทั่วไปเนี่ย ถ้าเราเห็นนะครับก็จะมีการ control แค่ตัว button ของตัว L และตัว R นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เขาจะเพิ่มฟังก์ชันเรื่องของตัว L ทู R ทู ซึ่งจะ พิเศษสำหรับคนที่ใช้เครื่องเล่น psvita ตัวนี้ทำการรีโมทนะครับรีโมทเข้ากับตัวเครื่องเล่น พี เอส โฟร์ นั่นเองนะครับ เพราะว่าการที่จะใช้ พี เอส โฟร์ เล่น ด้วยการรีโมทกับเจ้าเครื่องเล่น psvita เนี่ยจะติดปัญหาตรงที่ว่าปุ่มการกด Control ตัวปุ่ม L ทู แล้วก็ R ทู เนี่ยจะต้องใช้การ touch นะครับ จะใช้ในการ touch แทน แต่ว่าเจ้า grip ตัวนี้ก็เขาจะทำเอาให้ มีปุ่ม button มาเลยทำให้ได้อารมณ์นะครับ อารมณ์ในการ เล่นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันดูเลยนะครับ ว่าจะมีความแตกต่างกันตรงส่วนไหนบ้างระหว่างตัวรุ่น ที่เขาเคยทำมา support ของตัวรุ่น สองพัน ครับ สินค้าตัวนี้นะครับเป็นของทางด้าน JEC นะครับ JEC นะครับ ตัวกล่องก็ บอกเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่า support ตัวรุ่น พัน นะครับ ตรงส่วนนี้ด้านหลังก็มีวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็วิธีการถอด นะครับ การใส่นะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับอ่า ขอแกะนิดนึงนะครับ อ่า แกะออกมาแล้วนะครับ ตัว body นะครับ ตัว body ก็ยังคงเป็นเรื่องของ อ่าใช้วัสดุพลาสติกนะครับ พลาสติกสีดำด้านนะครับ สีดำด้าน ซึ่งตอนนี้เห็นมีเพียงแค่สีเดียวนะครับ ก็คือตัวสีดำนะครับ ตรงส่วนนี้ ซึ่งที่แตกต่างมาเลยเนี่ย ก็คือมี ตัวล็อกยึดนะครับ โครงล็อกยึดด้านหน้าเข้ามาด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่ามัน มีวิธีการใส่การประกอบยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่ามันแกะอ่า ตรงนี้นะครับ จะมีสลักอยู่ สลักในการล็อกยึดเห็นไหมครับอ่าแล้วก็ทำการปลดมันนะครับ สองตำแหน่งนะครับ มีมีอยู่ด้วยกันสองตำแหน่ง มีอยู่ด้วยกันสองตำแหน่งเห็นไหมครับหนึ่ง สอง อ่า ด้านล่างมีอยู่สองตำแหน่ง ด้านซ้ายและก็ด้าน ขวานะครับ ก็มีอยู่อย่างละหนึ่งตำแหน่งนะครับ ก็ต้องทำการปลด มันออกมาก่อน อ่า ปลดออกมาแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวผิวงานนะครับค่อนข้างมีความ ประณีตนะครับ ความประณีตแล้วก็ความเนียบนะครับ ความเนียบของตัวชิ้นงานค่อนข้างโอเคเลย นะครับ จุดเด่นของเขาเลยก็คือเจ้าตรงจุดนี้นี่เองนะครับ เห็นไหมครับ จะมีตัว button R ทู แล้วก็ L ทู นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ดูกันชัดๆนิดนึง ปุ่มกดเนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะ ตอบสนองได้ดีเลยนะครับ เหมือนกับ feel การใช้จอย DualShock ของ พี เอส โฟร์ เลยนะครับ นะครับ ถ้าลองดู ให้การสัมผัสค่อนข้างโอเคเลย นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการใส่ใช้งานกันดีกว่า การใส่ใส่ใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ก็เพียงแค่ ประกบนะครับ ประกบทาบลงไป ประกบกดลงไปนะครับ ดูนะครับ ตรงช่อง ของตัวใส่ memory นะครับ พอร์ตหูฟัง พอร์ต ชาร์จต่างๆ ก็เว้นเอาไว้ได้อย่างลงตัวนะครับ ตรงส่วนนี้ กดให้แน่นนะครับ เมื่อกดแน่นแล้วก็ทำการปิดฝานะครับ ปิดฝา แล้วก็ทำการกด ให้มีเสียงดังกึกนะครับอ่าอ่า ซึ่งการถอดใช้งานเนี่ย ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ง่ายกว่าตัวรุ่น สองพัน นะครับ เมื่อประกอบแล้วค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้การใช้งานของตัว L ทู R ทู นะครับ ก็สามารถที่จะเอามาเป็น grip ก็ได้นะครับ เป็น grip ในการเล่นนะครับ ก็ช่วยให้การจับเนี่ยค่อนข้างมีความถนัดนะครับ ความถนัดมากขึ้นครับ เพราะว่าเขาออกแบบมา น่าจะ จุดประสงค์อีกจุดประสงค์หนึ่งหนึ่งก็ให้มันเป็น grip ไปในตัวด้วยนะครับ ถึงเราจะไม่ได้ใช้งานฟังก์ชัน Remote Play เข้ากับตัว พี เอส โฟร์ ก็ตาม เรายังสามารถใช้ให้มันเป็น grip ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีการ protect เรื่องของ body ด้านหน้าของ psvita ไว้ด้วย ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับ ข้อดีเลย แทนที่ว่าจะออกแบบมาแค่ protect แค่ตัวด้านหลังนะครับ แต่ว่านี้เขาเป็น หุ้มเลยนะครับ หุ้ม หุ้มเครื่องไว้เลย ถือว่าดีเลยทีเดียว นะครับ ตัววัสดุตรงส่วนนี้ก็เป็นสเตนเลสนะครับ เป็นสเตนเลสเลย ค่อนข้าง คล้ายๆเป็นสเตนเลสหรือว่าอลูมิเนียมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวเนื้อพลาสติกนะครับ ตรงส่วนนี้ ถือว่าดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานในการรีโมทเข้ากับเครื่อง พี เอส โฟร์ กันดีกว่านะครับ ว่าจะมีการตอบสนองที่ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็ฉับไว ได้ดีแค่ไหนนะครับ โอเคครับ ก่อนจะไปชมนะครับ วิธีการใช้งานรีโมทเข้ากับตัว พี เอส โฟร์ นะครับ เรา มาขอบอกวิธีการถอดนะครับ การถอดใช้งานกันนิดนึงนะครับ ซึ่งเขา ได้แก้ไขในเรื่องการถอดใช้งาน จากตัวรุ่น สองพัน มาแล้วนะครับ เพราะว่าตัว สองพัน เนี่ย การถอดเข้าถอดออกเนี่ยค่อนข้าง มีความ ระมัดระวังนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง แต่กับตัวรุ่น หนึ่งพัน เนี่ยเขาทำการใช้ในการล็อกยึดมีสลักนะครับ ซึ่งก็จะง่ายเลยนะครับสำหรับการที่จะถอดเจ้าตัวเครื่องเล่น psvita ออกจากเจ้าตัว ตัว grip L ทู R ทู ตัวนี้นะครับ ก็เพียงแค่นี้ครับปลดปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกตรงสลักนะครับ ทั้ง สี่ จุดนะครับ นะครับ ทั้ง สี่ จุดให้หลุดออกจากกันนะครับ แล้วก็ฝาด้านหน้าก็จะเปิดถูกเปิดออก เมื่อเปิดออกก็เพียงแค่หยิบเจ้าตัวเครื่อง psvita ออก แค่นี้เองครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกและง่ายนะครับ ง่ายมากกว่าตัวที่เขาผลิตมาก่อนหน้านี้ก็คือตัวที่ support ตัวรุ่น สองพัน นะครับ ก็ถือว่าแก้ไขจุดบกพร่องตอนนี้ได้ ดีอย่างทีเดียวเลยนะครับ เราไปดูการรีโมทกันเลยดีกว่าครับผม คราวนี้เราลองมาดูในเรื่องของการใช้งานกันเลยนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับทางทีมงานนะครับได้ทำการลิงก์ตัวเกมนะครับของเครื่องเล่นเกม PlayStation โฟร์ เข้ากับตัวเครื่องเล่นเกม PSvita กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการใช้งาน grip ของ JEC กับโมเดล PSvita รุ่น พัน กันนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับทีมงานเลือกใช้ตัวเกมนะครับ ตัวเกมตัวนี้นะครับ Last of Us นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะทำให้เราได้เห็นภาพในเรื่องของการ control ของตัวปุ่ม L ทู R ทู เนี่ยอย่างชัดเจนนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูในเรื่องของการกดปุ่มใช้งานตัว L ทู R ทู นะครับ เรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อนนิดนึงนะครับ รอบๆของตัวเครื่องนะครับ เท่าที่ทางทีมงานนะครับได้ลองจับนะครับ ได้ลองจับสัมผัสเลยนะครับ ก็เตรียมพร้อมที่จะทำการ control นะครับ ก็ถือว่าทาง JEC เนี่ยออกแบบใส่ใจนะครับค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ลองดูตำแหน่งตรงส่วนนี้นะครับ ของตัว L และตัว R ของเครื่องเล่นเกม PSvita แล้วก็ตัว L ทู R ทู ของ grip นะครับ เขามีการวางตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างมีระยะห่างของ space เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ มีในในในระยะห่างที่มีระยะห่างที่ ไม่ชิดจนกันจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าการวางตำแหน่งปุ่มเนี่ยชิดกันจนเกินไปเนี่ยทำให้เพื่อนๆเนี่ยบางทีอาจจะสับสนกันได้นะครับ ว่าปุ่มสองปุ่มเนี่ยมันเป็นปุ่มปุ่มเดียวกันนะครับ ตรงนี้ถือว่าเขาออกแบบมา ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม L ทู นะครับ L ทู R ทู เนี่ยมี มีพื้นที่นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับเราใช้ไกของตัวจอย DualShock นะครับทำให้ได้ feel ในการบังคับเหมือนกับบังคับจอยนะครับ ตรงส่วนนี้ ซึ่งก็ถือว่าเอาตัวรุ่นโมเดล สองพัน มากับนำมาใช้ในตัวรุ่นโมเดล พัน นะครับ ตรงส่วนนี้ถือว่า โอเคดีเลยทีเดียวนะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังดูการวางตำแหน่งนะครับ เห็นไหมครับ การวางตำแหน่งในการใช้ร่องมือในการจับแล้วก็ control นะครับ ถือว่ามีการออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ตรงนี้จะขอติให้ ดูนิดนึงนะครับ ในเรื่องของตัวแป้น ตรงส่วนนี้นะครับ แป้นของตัว touch นะครับ ค่อนข้างที่จะ มี space ที่เล็ก นะครับ ที่เล็กไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยที่มีนิ้วมือที่ใหญ่นะครับ อาจจะมือเนี่ยเผลอไปโดนนะครับ มืออาจจะเผลอไปโดนตำแหน่งทัชนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนๆอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวในการเล่นกับ grip ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นข้อติเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ไม่คิดว่าเป็น ส่วนที่ใหญ่นะครับ ส่วนที่ใหญ่มากมายสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับในเรื่องของการใช้งานตัวปุ่ม L ทู R ทู กันเลยดีกว่านะครับ ดูนะครับ ครั้งนี้ทีมงาน จะทำการกดนะครับ เป็นกดตัวปุ่ม L นะครับ ก็คือการง้างนะครับ การง้างปืนนั่นเองนะครับ จะลองกดแค่นิดเดียวนะครับ ไม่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 ได้กดค้างไว้นะครับ จะดูการตอบสนองนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่า ถือว่าตอบสนองแบบ รวดเร็วเลยนะครับ ถือว่าตอบสนองได้อย่าง รวดเร็ว แล้วก็ไม่ค่อยแทบจะไม่ค่อยเห็นเรื่องของการ delay นะครับ แทบจะไม่ค่อยเห็นเรื่องของการ delay นะครับอ่า คราวนี้ลองกดค้างนะครับอืมกดค้างพร้อมยิง จะกดตัว อาร์ ทู นะครับ อ่ะกระสุนหมด กระสุนหมด อารมณ์ feel ไม่ได้เลย อ่ะ restart นิดนึง ขอนิดนึงครับ เดี๋ยวจะได้ดูในเรื่องของการ control เต็มๆไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลองเดิน เดินให้ดูไปด้วยเลย
Be careful.
When am I not?
That a trick question?
เดินไปเลย ออกมาที่สว่างสว่างหน่อย จะทำการกดนะครับ ปั๊บยิง อ่าโทษทีเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เกร็งมือมากไปหน่อย อ่าเห็นไหมครับตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ง้าง ยิง ยิงโอเคเห็นไหมครับ ถือว่าการตอบสนองการ control นะครับทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับตรงส่วนนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆนะครับที่ มีข้อสงสัยนะครับมีข้อสงสัยในเรื่องของการใช้งานนะครับของเจ้า grip ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับที่ทางด้าน Facebook ของทางร้าน aconz นะครับหรือว่าถ้ามี ปัญหาหรือว่าข้อสงสัยที่แบบเร่งด่วนหน่อยนะครับก็แอดมาที่ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับถ้าทีมงานอยู่ก็จะตอบ ไปเพียง ตอบทันทีนะครับตอบทันทีนะครับถ้าเกิดว่าทีมงานสะดวกในตอนนั้นนะครับก็อาจจะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากกว่าการถามตอบใน Facebook เล็กน้อยนะครับตรงส่วนนี้นะครับซึ่งครั้งนี้นะครับทีมงานก็รู้สึกนะครับ ภูมิใจนะครับภูมิใจนะครับสำหรับ คลิปตัวนี้ของทาง JEC นะครับที่ทำออกมา support กับเครื่องเล่นเกม psvita รุ่น หนึ่งพัน นะครับพูดง่ายๆว่าทำให้ปลุกชีพนะครับปลุกชีพวงการของเครื่องเล่นเกม psvita รุ่นโมเดล หนึ่งพัน ขึ้นมาอีกเลยนะครับกับอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้นะครับซึ่งถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับทางทีมงานก็ขอ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ก็หวังว่าคงได้ประโยชน์สำหรับในเรื่องของการใช้งานเจ้าอุปกรณ์เสริมตัวนี้กันไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงทางทีมงานก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ